ทุกชีวิตที่ถือกำเนิดบนโลกนี้ไม่ได้มาเพียงลำพัง ในความเชื่อของคนไทยแต่โบราณ เขาว่า เด็กทุกคนมีผู้คุ้มครอง มีเทวดาประจำตัว และหนึ่งในนั้น คือแม่ซื้อ นางเทพธิดาผู้เฝ้าดูแลดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ตั้งแต่ลืมตาดูโลก แม่ซื้อคือใคร ในบันทึกของคนโบราณ แม่ซื้อคือเทพธิดาผู้มีหน้าที่ดูแลเด็กทารก แต่ละคนจะมีแม่ซื้อประจำวันเกิดไม่ซ้ำกัน เช่น เด็กที่เกิดวันจันทร์ มีแม่ซื้อชื่อนางจันเทวี เกิดวันอังคาร มีนางอังคณา เกิดวันพุธมีนางบุษบา และอีกหลายชื่อที่คนเฒ่าคนแก่เรียกขานตามวันของลูกหลาน แม่ซื้อไม่ได้มีรูปลักษณ์ตายตัว บางตำราว่าเธองามสง่าแต่งกายแบบนางฟ้า บางตำราว่าเป็นหญิงชราผมขาว นั่งเฝ้าเปลเด็กอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ไม่ว่ารูปไหนก็ตาม สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ แม่ซื้อหวงและรักเด็กที่ตนดูแลเหมือนลูกแท้ๆ ความเชื่อและพิธีกรรม ในอดีต เวลาเด็กคลอดออกมาใหม่ๆ ผู้ใหญ่ในบ้านจะจัดพิธีรับแม่ซื้อ มีขันน้ำมนต์ ดอกไม้ หมากพลู ข้าวตอกและเทียนสี่เล่ม เพื่อบอกกล่าวว่า ขอเชิญแม่ซื้อมารับรู้ มาคุ้มครองลูกน้อยคนนี้ ให้พ้นภัยทั้งปวง ตั้งแต่นั้นมา เชื่อกันว่า หากเด็กคนใดร้องไห้กลางดึก หรือนอนไม่ยอมหลับ แม่เฒ่าจะบอกว่า แม่ซื้อไปไกล ต้องเรียกกลับ เสียงกระซิบอ่อนโยน แม่ซื้อ แม่ซื้อ มาหาลูกเถิด ว่ากันว่าไม่นานนัก เด็กก็จะเงียบแล้วหลับไปอย่างสงบ เรื่องเล่าจากหมู่บ้านริมป่า ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่จังหวัดนครนายก มีหญิงสาวชื่อแม่อุ้ม ที่เพิ่งคลอดลูกได้เพียง 7 วัน ทุกคืน เธอมักจะได้ยินเสียงกล่อมเบาๆ เสียงเหมือนผู้หญิงคนหนึ่ง ขับกล่อมทำนองโบราณใกล้ๆเปล แต่เมื่อมองไปไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เธอคิดว่าอาจเป็นเสียงลมหรือความฝัน จนคืนหนึ่ง เธอตื่นขึ้นมากลางดึก เห็นเงาร่างผู้หญิงในชุดขาว นั่งอยู่ข้างเปลลูก ใบหน้าสงบ ยิ้มอ่อนโยน แต่สิ่งที่ทำให้ขนลุกคือ เธอเห็นร่างนั้นค่อยๆ จางหายไปกับแสงเทียน รุ่งเช้าเมื่อเล่าให้ยายฟัง ยายเพียงยิ้มและพูดว่า นั่นแหละแม่ซื้อของหลาน มาดูมาคุ้มอยู่ทุกคืน แม่ซื้อและการจากลา เชื่อกันว่าแม่ซื้อจะอยู่กับเด็กจนถึงอายุครบ 13 ปี เมื่อเด็กเริ่มโต มีสติ มีวิญญาณเข้มแข็งของตนเอง แม่ซื้อจะค่อยๆ ลาจากไปอย่างสงบ แต่ในบางตำนานว่า หากเด็กเสียชีวิตก่อนเวลา แม่ซื้อจะไม่ปล่อยให้วิญญาณเร่ร่อน เธอจะพาลูกของเธอกลับไปยังสวรรค์ชั้นฟ้า เพื่อรอเวลาที่สมควรจะกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง ความลึกลับในยุคปัจจุบัน แม้วันนี้โลกเปลี่ยนไป วิทยาศาสตร์เข้ามาแทนที่ความเชื่อ แต่เรื่องของแม่ซื้อกลับยังไม่หายไปจากวิถีไทย มีพ่อแม่หลายคนในยุคนี้ที่ยังจุดธูปไหว้แม่ซื้อทุกคืนก่อนนอน ขอให้ลูกปลอดภัยไม่ร้องไห้กลางดึก และที่น่าประหลาดคือ เด็กก็มักจะสงบลงหลังจากนั้น นักจิตวิทยาอาจมองว่ามันคือพลังใจ แต่ผู้เฒ่าผู้แก่เชื่อว่า เพราะแม่ซื้อรับรู้และคอยอยู่ข้างๆจริงๆ แม่ซื้อในหัวใจคนเป็นแม่ มีคำกล่าวในหนังสือเก่าเล่มหนึ่งว่า แม่ซื้อมิใช่เพียงเทพธิดา หากแต่เป็นจิตวิญญาณแห่งความรักของผู้เป็นแม่ทุกคน บางทีแม่ซื้ออาจเป็นเพียงสัญลักษณ์ แทนความห่วงใยอันล้นหลามของแม่ แทนความกลัวจะสูญเสียลูก แทนเสียงกล่อมในค่ำคืนที่ยาวนาน และเมื่อเรามองลึกลงไป เราจะพบว่า ความศักดิ์สิทธิ์ที่สุดอาจไม่ได้อยู่บนฟ้า แต่อยู่ในหัวใจของคนเป็นแม่ทุกคนต่างหาก ปิดตำนานหรือเพิ่งเริ่มต้น ทุกวันนี้ยังมีเรื่องเล่าจากหลายครอบครัวว่า เด็กบางคนชี้นิ้วไปกลางอากาศ แล้วยิ้มพูดว่า แม่คนนั้นมาหาหนูแล้ว บางคนฝันเห็นหญิงแต่งชุดไทยสีขาว มานั่งกล่อมลูกกลางดึก แล้วหายไปเมื่อรุ่งเช้า ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าแม่ซื้อมีจริงหรือไม่ แต่ในคืนที่โลกเงียบงัน และแสงเทียนส่องเพียงริบหรี่ หากคุณได้ยินเสียงกล่อมเด็กเบาๆจากมุมห้อง อาจเป็นเธอ แม่ซื้อของใครบางคน ที่ยังคงเฝ้าดูด้วยความรักไม่เสื่อมคลาย ในทุกลมหายใจของเด็กน้อย ยังมีเงาแห่งแม่ซื้อ เทพธิดาผู้เฝ้าดู ด้วยความรักที่ไม่มีวันจากลา